ผลผลิตในปีนี้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับปี 2567 ซึ่งมีความแห้งแล้งนะครับ ผลผลิตเราเพิ่มอีก 60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เรามีผลผลิตทั้งหมดเนี่ย 19,000 กว่าตันนะครับ ที่จะออกสู่ตลาดในปีนี้นะครับ ผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่จากปีที่แล้ว 1,000 กับอีก 70 กิโลกรัม ปีนี้เป็น 1,430 กว่ากิโลต่อไร่นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าผลผลิตของเราเนี่ยจะออกสู่ตลาด ประมาณ 19,000 ตัน พี่น้องเกษตรกรก็ถามผมว่าแล้วจะมีปัญหาไหมในเรื่องราคา ผมมั่นใจว่าไม่มีปัญหา เพราะว่าของเราเนี่ยเต็มไปด้วยคุณภาพนะครับ เรามี GAP นะครับ แล้วก็ มีสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะครับ ที่จะทำให้เรารักษาตลาด พรีเมียมนะครับของทุเรียนของเราไว้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็เชื่อว่าจะไม่มีปัญหา สำหรับพี่น้องที่จะไปจำหน่ายทุเรียนในปีนี้นะครับ เราตั้งเงื่อนไขไว้แล้วนะครับว่านะครับมีคุณภาพและมาตรฐานก็คือ GAP นะครับกับ GI สองอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ เรามีการทำระบบตรวจสอบย้อนกลับนะครับ ที่จะตรวจสอบได้นะครับ ใช้สมาร์ทโฟนในการที่จะยิง QR code เข้าไปแล้วสามารถตรวจสอบได้ว่า ทุเรียนลูกนี้มาจากสวนไหน นะครับ สามารถเช็คได้ว่าสวนไหนพิกัดอยู่ตรงไหนนะครับ เก็บเกี่ยวเมื่อไหร่ เราเช็คได้หมดนะครับ เรามีฐานข้อมูลแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย 90 ร้านค้าเนี่ยที่จะไปจำหน่ายทุเรียนในงานเนี่ยจะต้องมีระบบตรวจสอบย้อนกลับทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะ รักษาคุณภาพแล้วก็มาตรฐานของเราไว้นะครับ ในส่วนของนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวเนี่ยในงานเนี่ยเราก็จะมีสารวัตรทุเรียนช่วยดูแลช่วยแนะนำในการซื้ออยู่ตลอดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญในงานนั้นด้วยก็จะมีไปรษณีย์นะครับ ไปรับส่ง ทั่วประเทศนะครับ ไปถึงผู้รับอย่างปลอดภัยด้วยนะครับ